เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา พลตรีวรพินิจ ขันธุปัฏน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม และคณะผู้บังคับบัญชา ตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหาร สังกัดศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุทยานการฝึกเฉลิมพระเกียรติ ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น โดยเริ่มทำการฝึกตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการฝึกในครั้งนี้เป็นการฝึกผลัดที่ หนึ่ง ของนักศึกษาวิชาทหารชาย ชั้นปีที่ สาม จำนวน สี่ร้อยหกสิบเก้า นาย จาก หนึ่งร้อยสามสิบหก โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม และคณะผู้บังคับบัญชา ได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการฝึกของชุดครูฝึก ต่อจากนั้นเข้าตรวจเยี่ยมสถานีการฝึกต่างๆ ทั้งสถานีการเข้าตี สถานีการตั้งรับ ปล้นถอย พร้อมพบปะให้กำลังใจ ชุดครูฝึกและนักศึกษาวิชาทหาร ในการนี้ได้มอบขนมผลไม้ เพื่อเป็นการแสดงความห่วงใยจากคณะผู้บังคับบัญชา สร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักศึกษาวิชาทหารที่เข้ารับการฝึก พร้อมทั้งให้โอวาทแก่นักศึกษาวิชาทหาร ซึ่งเป็นกำลังสำรองอันสำคัญของกองทัพบก ขอให้ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ระเบียบวินัยทางทหาร ลักษณะความเป็นผู้นำที่ได้จากการเรียนการฝึกไปใช้ในการพัฒนาตนเอง สังคม และประเทศชาติ และช่วยเหลือประชาชนต่อไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน